การันตีคุณภาพนะคะกับการเปิดมานานมากๆ ยี่สิบ ปี Toyota camry สองจุดห้า Hybrid Sedan ปี สองพันสิบสี่ ค่ะ ฟังก์ชันเขาเยอะมาก เป็นพวงมาลัยแบบ Multi Function ยังมีปุ่ม Cruise Control ด้วยนะคะ กระจกนะคะทั้ง สี่ บานนะคะ เป็นกระจกปรับไฟฟ้าอัตโนมัติทั้ง สี่ บาน เบาะของเขานะคะเป็นเบาะหนังนะคะ เป็นเบาะหนังที่แบบพรีเมียมมาก เป็นสีครีม เป็นสี feel แบบลาเต้ แล้วจะเห็นว่าจะมีรูระบายอากาศ ก็คือเวลานั่งไปเนี่ยเย็นด้วยนะ เพราะว่าเขาจะมีปุ่มตรงนี้เลยค่ะ นี่ค่ะ ก็คือเปิดแอร์ที่เบาะได้ด้วยจ้ะ เปิดลมเบาะนะคะ นี่เห็นไหมจ๊ะ ทั้งซ้ายแล้วก็ขวา เบาะซ้ายขวานะคะ ก็สามารถปรับแบบอัตโนมัติหรือว่า auto ได้ปรับไฟฟ้านี่เองทำให้ดูอ่ะเลื่อนหน้าเห็นไหมคะ แค่กดปุ่มเดียวเลื่อนหน้าอ่ะทาอ่ะเอนหน้าอ่ะเอนหลัง จ้าดานสวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ วันนี้นะคะยังคงอยู่กับ เอ็ม ซี สาวตุ๊กตูนอันยัง วันนี้นะคะตุ๊กตูนนะคะก็จะมารีวิวรถนะคะ มือสองคุณภาพเยี่ยมที่นี่ค่ะกับโชว์รูม Wachirayont รถยนต์มือสองนะคะ ที่ใหญ่ในย่านแจ้งวัฒนะหลักสี่ค่ะ ที่สำคัญนะคะ การันตีคุณภาพนะคะ กับการเปิดมานานมากๆ ยี่สิบ ปี มีรถให้เลือกทุกแบบทุกสไตล์ทุกสีทุกคันกว่า สองร้อย คัน แต่ก่อนที่จะไปดูรีวิวรถนะคะ อย่าลืมค่ะ กดกระดิ่งกด subscribe ช่องเราให้ก่อนนะคะ กับ Wachirayont Channel ตรงนี้เลย ติ๊งดิ้งดิ้งดิ้งถ้ากดกันแล้ว Are you ready? ถ้าเกิดพร้อมแล้วไปดูรีวิวรถกันเลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ รถที่จะมารีวิวกันก็คือคันนี้ค่ะ Toyota camry สองจุดห้า Hybrid Sedan ปี สองพันสิบสี่ ค่ะ คุณผู้ชมค่ะ Toyota camry Hybrid คันนี้นะจะบอกเลยว่าฟังก์ชันเขาเยอะมาก มาเริ่มกันเลยค่ะ อย่างแรกนะคะจากพวงมาลัยนะคะ เป็นพวงมาลัยแบบ Multi Function ซ้ายมือตรงนี้นะคะเขาก็จะมีตัวปุ่มกดนะคะสำหรับแบบเพิ่มเสียงเพลงเปลี่ยนโหมดต่างๆ ฟัง เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ลดเสียงเพลง นอกจากนี้นะคะ คือแขนช่วงแขนของเราเนี่ยก็คือสั้นยาวไม่เท่ากันเวลาขับจับพวงมาลัยเนี่ยก็อาจจะลำบาก แต่พวงมาลัยของเขานะคะ จะมีปุ่มค่ะนี่ ก็คือช่วยปรับอ่ะนี่ถอยลงไปอ่ะขยับขึ้นมาหน้าเห็นปะ ใครที่แบบแขนสั้นหน่อยก็ขึ้นหน้าใช่ปะคะถ้าเกิดใครที่แขนยาวหน่อยก็อะถอยเห็นปะเฮ้ยมันเจ๋งอ่ะแล้วก็ยังสามารถปรับขึ้นลงได้ด้วยอ่ะขึ้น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 แล้วก็ ลงก็คือปรับหน้าหลังขึ้นลงได้หมดสำหรับพวงมาลัยนะคะอันนี้คือว้าวมาก นอกจากนี้คุณผู้ชมค่ะยังมีปุ่ม Cruise Control ด้วยนะคะ พวงมาลัยเนี่ยนะคะ ตรงนี้ที่จับนะคะก็เป็นหนังแล้วก็ตกแต่งด้วยลายไม้นะคะ ขยับมาข้างๆค่ะ ตรงนี้นะคะสำหรับกระจกนะคะทั้งสี่บานนะคะ เป็นกระจกปรับไฟฟ้าอัตโนมัติทั้งสี่บาน สามารถปรับแบบนี้ได้ทั้งสี่บานนะคะสำหรับกระจกมองข้างนะคะก็เป็นกระจกไฟฟ้าเหมือนกันนะคะสามารถพับได้ปรับไฟฟ้าด้วยนะคะและความพิเศษนะคะคือกระจกมองข้างตัวนี้นอกจากปรับไฟฟ้าพับได้แล้วนะคะเขาก็จะมีคล้ายๆเป็นเหมือนเซ็นเซอร์ค่ะที่แบบคอยเตือนเวลาที่จะมีใครที่แบบเข้ามาแบบเอ้ยมาใกล้ๆคันเราอะไรเงี้ยก็คือช่วยเรา safe ในการขับรถได้ด้วยมาพูดถึงเบาะกันบ้าง ทุกคนค่ะจะเห็นว่าเบาะของเขานะคะเป็นเบาะหนังนะคะเป็นเบาะหนังที่แบบพรีเมียมมากเป็นสีครีมเป็นสี feel แบบลาเต้แล้วจะเห็นว่าจะมีรูระบายอากาศก็คือเวลานั่งไปเนี่ยเย็นด้วยนะเพราะว่าเขาจะมีปุ่มตรงนี้เลยค่ะนี่ค่ะก็คือเปิดแอร์ที่เบาะได้ด้วยจ้ะเปิดลมเบาะนะคะนี่เห็นไหมจ๊ะทั้งซ้ายแล้วก็ขวาเวลาที่เราแบบเฮ้ยจอดรถกลางแดดแล้วพอแบบไม่อยากจะนั่งให้ก้นไหม้เราก็กดปุ่มนี้ก็จะช่วยระบายไม่ให้ไม่ให้ก้นไหม้โอเคอันนี้เข้าใจเบาะซ้ายขวานะคะก็สามารถปรับแบบอัตโนมัติหรือว่า auto ได้ปรับไฟฟ้านี่เองทำให้ดูอ่ะเลื่อนหน้าเห็นไหมคะแค่กดปุ่มเดียวเลื่อนหน้าอ่ะทาอ่ะเอ็นหน้าอ่ะเอ็นหลัง นี่เจ๋งไหมถอยหลังและทีนี้เรามาดูตรงนี้กันบ้างนะคะด้านหน้านี้นะคะเอาใจคนที่แบบคอเพลงทั้งนั้นเลยสามารถฟังเรดิโอได้ฟังวิทยุได้นะคะตรง media นี้ก็คือแบบสามารถใส่แบบไหนไหม เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ได้หมดนะคะใส่ CD ได้นะคะและนะคะทุกคนขาตัวนี้รับโทรศัพท์ได้ด้วยนะอ่ามีปุ่มรับโทรศัพท์ Bluetooth ได้ Bluetooth ได้แล้วก็มี จี พี เอส นะคะมี Navigator เนาะและยังไม่หมดทุกคนค่ะแอร์นะคะก็คือเขาก็จะมีแบ่งไปเลยสองข้างซ้ายขวาสามารถปรับอุณหภูมิแยกกันได้มาดูว่าตรงนี้นะคะยังมีปุ่มอีกนะคะปุ่มนี้นะคะ Eco Mode เป็นปุ่มประหยัดน้ำมันและอีกปุ่มหนึ่งค่ะ อี วี Mode เป็นปุ่มประหยัดแบตเตอรี่นะคะส่วนตรงนี้นะคะก็คือม่านบังหลังค่ะก็คือเวลาแบบอุ๊ยร้อนหน้าเราก็สามารถกดปุ่มนี้นะคะเพื่อให้ม่านบังหลังเขาบังแดดให้ได้หรือถ้าสมมติว่าอ่ะไม่มีแดดแล้วก็กดลงได้อุ้ยมันไฮโซ หรูหราโก้เก๋นะคะสำหรับตัวนี้เกียร์ค่ะ เกียร์เป็นระบบ Auto นะคะ การตกแต่งก็คือหรูหราเช่นกันนะคะ ก็คือเป็นลายไม้ที่แบบ มันดูแพงมากคุณผู้ชมอ่ะกดให้ดูว่ามีอะไร ตรงนี้นะคะก็สามารถวางแก้วน้ำได้ ตรงนี้มีอะไรอีกนี่นะคะ ตรงนี้นะคะก็คือเอาไว้เสียบนะคะ ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ แล้วก็อันนี้ก็คือชาร์จแบตเตอรี่ ชาร์จแบตโทรศัพท์อะไรอย่างเงี้ยได้หมดเลยนะคะ เปิดให้ดูข้างหน้าว่าเก็บของได้เยอะขนาดไหน อู้หูดูสิ กว้างใหญ่ไพศาล เก็บของได้เยอะแยะมากมาย เดี๋ยวเราไปดูข้างหลังกันดีกว่านะคะ จากฟังก์ชันข้างหน้านะคะ ยังไม่จบยังไม่หมดค่ะ ยังมีหลายสิ่งที่จะทำให้คุณอึ้งกับ Camry Hybrid ตัวนี้ ทุกคนค่ะข้างหลังเขามีแอร์ส่วนตัวนะจ๊ะ นี่นะคะมีแอร์ส่วนตัวที่สามารถปรับอุณหภูมิเลือกได้เองด้วย ด้วยยังไงเปิดให้ดูชาแดมทุกคนนี่ค่ะจะมีปุ่มต่างๆ อย่างปุ่มนี้นะคะที่เขียนว่า Temp นะคะ Temp ตัวนี้ก็คือปุ่มที่ปรับอุณหภูมิของแอร์ที่อยู่ด้านหลังนะคะ สมมติว่าอ่ะฉันหนาวฉันเพิ่มเลยค่ะ ยี่สิบสี่ องศาไปเลย หรือฉันร้อน สิบเก้า องศา ทีนี้คือหน้าหลังแยกแอร์กัน ยังไม่หมดเท่านี้ทุกคน เขายังสามารถควบคุมเสียงเพลง สมมุติว่าข้างหน้าเปิดเพลงแต่ข้างหลังฉันง่วงนอนอ่ะลดเสียงเพลงได้ มีกดโหมดต่างๆ ควบคุมตรงนี้ได้ เดินทางไกลก็จะแบบ โอ้ยฉันเอนไม่ได้ได้เท่านี้ต้องทำหลังแข็งปวดหลังหลังขดหลังแข็งแต่ Camry Hybrid คันนี้จ้ะที่รัก เขามีปุ่มที่สามารถปรับเอนหลังได้ นี่จ้ะเดี๋ยวจะปรับให้ดูค่ะ จ้าแดมนี่เอนหลังได้เห็นไหมอ่ะหรือจะขยับไปข้างหน้า เอนหน้าได้อ่ะเอนหน้าแล้วอ่ะอันนี้คือมันว้าวมากทุกคนยังไม่หมดค่ะในเรื่องของม่านปุ่มตรงนี้นะคะ ก็คือสมมุติว่าเรารู้สึกร้อนแต่มันต้องคอยบอกคนขับว่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกดเปิดม่านปิดม่านให้หน่อยเปิดม่านให้หน่อยไม่ต้องกดเองได้จ้ะนี่ เห็นไหมจ๊ะ กดปุ๊บม่านมาปั๊บนี่นะคะบังแดดได้ทันทีนะคะแล้วก็กดขึ้นกดลงได้ และนะคะ ก็สามารถยกวางได้หมดและที่สำคัญนะคะ ฝั่งทางนี้เนาะเราก็สามารถที่จะดึงม่าน มาปิดได้ อ่ะแดดส่องแดดส่องอ่ะปิดม่านก่อนไม่มีแดดละอยากจะชมวิวทิวทัศน์เอาออกได้เอาออกได้เดี๋ยวนะคะ อ่ะจบ เห็นไหมและ กระจกก็ Auto very good very good มาก ๆ สำหรับราคาของ Toyota Camry Hybrid รุ่นที่มีฟังก์ชันเด็ดขนาดนี้ และบอกเลยว่าใหม่มาก ๆ สภาพเอี่ยม แอร์เย็นฉ่ำเบาะนิ่มสวยราคา ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ไม่ต้องตกใจค่ะ ไม่ได้ให้จ่ายเต็มนะคะ ให้ผ่อนแบบสบายๆ เดือนละ หมื่น บาทเท่านั้นนะคะ แค่คุณมีฐานเงินเดือนนะคะ เริ่มต้นที่ สองหมื่น บาท เป็นไงคะ อยากได้แล้วใช่ไหมถ้าอยากได้นะคะ สามารถเข้ามาที่โชว์รูมของเราได้ มาได้ทุกๆวันเลยค่ะ ไม่มีวันหยุดตั้งแต่ เก้าโมงเช้าถึง หนึ่ง ทุ่ม มา test drive มาดูว่าเอ้ยมันดีจริงเปล่า มาลองขับได้หมด ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมนะคะ ได้ทาง Facebook Fanpage นะคะ เรามีแอดมินคอยตอบได้เลยค่ะ ทางนี้ติ๊งๆ หรือโทรศัพท์มาได้มี call center รับค่ะที่เบอร์นี้เลยจ้าแดงทุกคนค่ะ คันนี้ตุ๊กตูนชอบมาก ราคาดีมากและใหม่มากๆ ฟังก์ชันเด็ดครบ ซื้อเถอะ เชื่อเถอะ วันนี้หมดเวลาของตุ๊กตูนแล้ว เจอกันใหม่ครั้งหน้านะคะ กับ Wachirayont Channel ก่อนจากกันอย่าลืมค่ะ เหมือนเดิมเลย กด Subscribe ให้เราด้วยเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน Wachirayont ด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย